สวัสดียามบ่ายนะครับนักเรียนพบกับ Krukook Artman นะครับ ในกลุ่มสาระ วิชาศิลปะทัศนศิลป์นะครับวันนี้ ครูกุ๊กก็ จะมาสอนนะครับการปั้นดินน้ำมัน ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2นะครับซึ่งสัปดาห์ที่แล้วนะครับเราก็ได้เรียนเกี่ยวกับการปั้นดินน้ำมัน แบบผลไม้นะครับเป็นแบบลอยตัวนะครับ สำหรับในเทคนิควันนี้นะครับเราก็จะใช้ขวดนะครับในการสร้างสรรค์งานนะครับก็เป็นศิลปะที่ครูกุ๊กได้ เขาเรียกว่า ได้คิดค้นขึ้นมานะครับแล้วก็อยากให้นักเรียนนั้นได้แสดงฝีมือนะครับ ใช้วัสดุอย่างอื่นนะครับที่เกี่ยวข้อง เกี่ยว ที่สามารถนำมาใช้ประกอบเป็นงานศิลปะได้นะครับ ครูก็เลยใช้ขวดนะครับมาเป็นพื้นสำหรับในการทำงานนะครับ เดี๋ยว เนื้อหาบทเรียนจะเป็นอย่างไรนะครับเราเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะครับ วัสดุและอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการทำงานชิ้นนี้นะครับ ที่หนึ่งนะครับ เมื่อวานนี้ครูกุ๊กก็ได้ให้นักเรียนเตรียมนะครับขวดน้ำอัดลมนะครับเราเอาขวดเปล่านะครับที่เรา ทานน้ำอัดลมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหรือว่าจะเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับอาจจะเป็นแก้ว หรือภาชนะนะที่เป็น เหมือนขวด อะไรก็ได้นะครับต่างๆนักเรียนก็สามารถนำมาใช้ถ้านักเรียนไม่มี ขวดน้ำอัดลมนะครับเราก็ใช้ขวด ก็ไม่ต้องใหญ่มากนะครับปานกลาง ต่อไปนะครับเราก็จะใช้ดินน้ำมันนะครับสีต่างๆนะครับซึ่งดินน้ำมันนั้นครูกุ๊กก็ ให้ใช้ดินน้ำมันเก่าที่นักเรียนได้ทำงานปั้นตั้งแต่ชิ้นการขด แล้วก็ชิ้นปั้นผลไม้นะครับนักเรียนก็ใช้ดินน้ำมันที่ ใช้ตรงนี้นะครับ นำมา ใช้ในการทำงานปั้นนะครับหรือใครที่ จะซื้อใหม่นะครับก็ได้นะครับเพราะว่าครูกุ๊กก็ ไม่ได้ฟิกอะไรมากนะครับก็คือ อยากจะให้ใช้ดินน้ำมันเก่าเพราะว่าจะได้ไม่ต้องซื้อเพราะช่วงนี้ก็ รายได้ของ เศรษฐกิจต่างๆก็ไม่ค่อยดีนะครับก็ใช้ดินน้ำมัน นะครับที่เรามีอยู่แล้วก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นวัสดุและอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการสร้างผลงานนะครับหรือจะมี ลำดับต่อไปก็ ขั้นตอนของการสร้างงานนะครับ ลำดับที่1นะครับเราก็นำขวดนะครับที่เราเตรียมไว้นำไปล้างนะครับให้สะอาดเพื่อนะ กำจัดคราบสิ่งสกปรกต่างๆนะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็น ช่วงของโควิดด้วยนะครับนักเรียนก็ต้อง นำขวดไปล้างให้สะอาดนะครับจะใช้แฟบหรืออะไรก็ตามแต่นักเรียนสะดวกนะครับก็ล้างให้สะอาดเสร็จแล้วก็เช็ดให้แห้งนะครับให้แห้ง จากนั้นนะครับลำดับที่2เราก็ทำการนวดดินน้ำมันนะครับเราก็ ทุกคนอาจจะไปรื้อดินน้ำมันนะครับที่เป็น ผลไม้ต่างๆนะครับเสร็จแล้วก็แยกสีให้เรียบร้อยนักเรียนก็นำมานวดนะครับนวดให้นิ่มนะครับวิธีการนวดก็คือเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการใช้ดินน้ำมันเพื่อจะได้ปั้นได้ง่ายขึ้นนะครับก็มีอยู่2วิธีนะครับก็คือปั้นนวดด้วยมือ นะครับแล้วก็การนำไปตากแดด การตากแดดก็คือตาก แป๊บเดียวนะครับแบบที่มีแสงแดด เพราะว่าดินน้ำมันนั้นพอเจอแสงแดดหรือเจอความร้อนมันก็จะอ่อนตัวนะครับนักเรียนก็นำไปพึ่งแดดสักแป๊บหนึ่งก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับลำดับที่3เราก็จะนำดินน้ำมันนะครับมาแปะนะครับ ทำพื้นหลังก่อนนะครับนักเรียนก็นำดินน้ำมันนะครับ มา เขาเรียกว่าแปะนะครับพอกเข้าไปที่ขวดนะครับนักเรียนก็จะใช้อาจจะ เป็นพื้น นักเรียนก็ต้องคิดชิ้นงานก่อนนะครับว่านักเรียนจะทำเป็นรูปแบบไหนนะครับนักเรียนก็ทำพื้นแปะลงไปนะครับให้ทั่ว ขวดนะครับจะเอาด้านเดียวก็ได้หรือว่าจะทำรอบขวดก็ได้นะครับก็ขึ้นอยู่กับปริมาณของดินน้ำมันของนักเรียนนะครับ ก็ใช้ให้เพียงพอนะครับถ้า ไม่งั้นก็แปะ ด้านหนึ่งก็ได้นะครับ ต่อไป ลำดับที่4เราก็จะปั้นส่วนประกอบต่างๆนะครับเมื่อเราทำพื้นเสร็จแล้วนะครับก็นักเรียนก็ทำการปั้นนะครับส่วนประกอบต่างๆนะถ้านักเรียนจะปั้นดอกไม้นักเรียนก็ปั้นเป็นชิ้นส่วนนะครับและนักเรียนก็นำไป แปะบนพื้นที่เราทำไว้บนขวดนะครับในลำดับต่อไปนะครับ ก็แล้วแต่นักเรียนนะครับว่านักเรียนจะ ปั้นเป็นส่วนประกอบในรูปอะไรนะครับลงไปบนขวดนะครับ จากนั้น นะครับลำดับที่5เราก็จะนำดินน้ำมันนะครับมาปั้นแล้วก็มาแปะลงบนขวดนะครับอย่างที่อธิบายไปเมื่อกี้นะครับ แปะให้ มีความสวยงามมีความสร้างสรรค์นะครับ ก็ใช้จินตนาการของเราเต็มที่นะครับ ต่อไปอันดับที่6นะครับเมื่อปั้นส่วนประกอบแล้วก็แปะลงไปบนขวดเรียบร้อยแล้ว นักเรียนก็ทำการตกแต่งนะครับ เก็บรายละเอียด ให้นะสมบูรณ์ที่สุดนะครับ ให้สวยงาม อาจจะใช้เครื่องมือตกแต่งพวกอุปกรณ์ใกล้ตัวนะครับ พวกดินสอ หรือไม้บรรทัด หรือจะเป็น อุปกรณ์ในบ้านของเราที่นำมาใช้ในการ ประกอบในการปั้นก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนต่างๆนะครับ ในการสร้างสรรค์ผลงานนะครับ จากนั้นนะครับเดี๋ยวต่อไปครูก็จะมีตัวอย่างผลงาน ที่นะครับปั้นบนขวดนะครับ มาให้ดูเป็น แรงบันดาลใจนะครับ ก่อนที่เราจะไปสร้างงานจริงนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ นี่ก็เป็น อย่างที่หนึ่งนะครับ ตัวอย่างนี้ก็เป็นการปั้นบนขวด มาเป็นน่าจะเป็นขวดเบียร์นะครับ ขวดเบียร์ที่เหลือใช้แล้วเราก็ทำการนะครับ ปั้น เนี่ยครับปั้นพื้นก่อนตรงนี้เนี่ย อันนี้เป็นสีขาวนะครับนักเรียนก็ปั้นสีขาว แล้วก็ข้างล่างนี้ก็คือสีชมพูครับก็เป็นพื้นเสร็จแล้วนักเรียนก็ปั้นนะครับ อันนี้ก็เรียกว่ารายละเอียด ก็คือส่วนประกอบต่างๆนะครับ นักเรียนก็ปั้นแยกมา แล้วก็ นำมาติดนะครับ อันนี้น่าจะติดใบก่อนนะครับ เพราะว่า อันนี้เป็นข้างหลังนะครับ นักเรียนก็แปะใบ เสร็จแล้วก็นักเรียนก็แปะดอกไม้ไล่ระดับขึ้นมานะครับ ก็อันไหนอยู่หลังก็ลงก่อน อันไหนอยู่อันดับแรกก็ลงสุดท้ายนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ เป็น ดอกไม้นะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งแบบนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ไม่ใช่ขวดนะครับ เป็นแบบเหมือนโถนะครับ แต่ก็ ครูก็เอาตัวอย่างใกล้เคียงกับขวดมานะครับ นักเรียนจะใช้อย่างอื่นก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับทะเลนะครับก็มีต้นมะพร้าวนะครับ มีน้ำมีทะเล มีต้นไม้ ก็ส่วนประกอบต่างๆนะครับ นักเรียนอาจจะไล่สีนะผสมสีได้นะครับเนี่ยข้างในนะ นักเรียนก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้สีสีเดียวนะครับ นักเรียนก็สามารถไล่น้ำหนักได้นะครับ อ่อนกลางเข้มนะครับ เพื่อให้งานนั้นมีมิติเพิ่มมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของ ทะเลนะครับมีต้นมะพร้าวมีอะไรเนี่ยครับ ต่อไปตัวอย่างที่3นะครับอันนี้ก็เป็น เหมือนกับขวดซอสพริกนะครับอันนี้ก็เป็นการปั้นแบบเป็นเส้นๆมานะครับ เป็นแล้วก็ทำให้มันแบนๆก็ทำเป็นชั้นๆขึ้นไปนะครับ ก็เป็นสีต่างๆ ไล่ระดับสีนะครับ เหมือนกับสีรุ้งนะครับ ก็มันก็สวยงามนะครับตอนนี้ นะเขาก็แปะเป็นรูปดอกไม้นะครับ ก็ทำเป็นจุดนะครับ เอาเรื่องจุดมาใช้ ก็ปั้นเป็น กลมๆเล็กๆนะครับ แล้วก็เรียงเป็นรูปดอกไม้นะครับก็แปะลงไป ก็เกิดความสวยงามขึ้นมาอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ต่อไปรูปแบบสุดท้ายนะครับอันนี้โอ้โหปั้นบนแก้วนะครับ แก้วกาแฟนะครับโหอันนี้เป็นงานที่สวยงามมากนะครับก็ดูรายละเอียดนะครับโอ้เป็นรูปนกฮูกนะครับก็มีโอ้โหเกล็ดอะไรต่างๆนักเรียนก็จะใช้เนี่ยครับเป็นไม้บรรทัดหรืออะไรกดให้มันมีแบบ ลวดลายลงไปก็ได้นะครับไม่จำเป็นจะต้องปั้นอย่างเดียวนะครับนักเรียนก็สามารถเอาอะไรมากด มาทำเป็น เส้นเป็นลวดลายนะครับเพื่อให้มันสมจริงแล้วก็ยิ่งสวยงามเพิ่มมากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ ใน4รูปแบบนะครับในการสร้างงานนะปั้นดินน้ำมันบนขวดนะครับ หัวข้อในวันนี้นะครับนักเรียนก็จะต้องปั้น เขาเรียกว่าแบบอิสระนะครับตามจินตนาการก็คือนักเรียนสามารถปั้นเป็นอะไรก็ได้นะครับก็ อิสระเลยนะครับก็ครูให้ใช้จินตนาการใช้ความคิดแล้วก็ นักเรียนก็สร้างผลงานออกมา ในรูปแบบของตนเองนะครับซึ่งการจินตนาการนั้นจะให้นักเรียนได้ฝึกเรื่องของการคิดนะครับ เพราะว่าการคิดแล้วก็ การสร้างงานที่ไม่เหมือนกับคนอื่นนะครับก็เป็นการ ใช้เขาเรียกว่าอะไรว่าความสามารถของตัวเองนะครับไม่ได้ไปลอกเลียนแบบนะครับก็นักเรียนก็จะได้ผลงานที่ใหม่ๆและมีความ แปลกตาและก็เป็นที่น่าสนใจของ นะครับคนที่ชมงานศิลปะนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับการทำงานศิลปะนะครับนักเรียนต้องมีแนวทางของตัวเองนะครับ สำหรับการส่งงานนะครับเมื่อนักเรียนปั้นเสร็จเรียบร้อยนะครับ นักเรียนก็จะ ต้อง ถ่ายรูปผลงานของตัวเองนะครับเหมือนกับนักเรียน ปั้น ผลไม้นะครับซึ่งนักเรียนก็ทำกันเป็นอยู่แล้วนะครับถ้าใครทำไม่เป็นก็ให้ผู้ปกครองช่วย ก็ได้นะครับนักเรียนก็ใช้โทรศัพท์มือถือนะครับถ่ายรูป ให้ชัดเจนนะครับอย่าเบลอนะครับอย่ามืด ก็ให้มันแสงสว่างเพียงพอนะครับถ่ายออกมาแบบนี้นะครับ แบบน้องอายนะครับน้องอายก็เป็นคนหนึ่งที่ มีความตั้งใจในการสร้างงานอย่างมากนะครับก็ดูจากชิ้นงานแล้วก็การทำงานศิลปะทุกๆชิ้นนะครับ ก็ น้องอายก็จะได้ นะครับ คะแนน สูงนะครับก็ทั้งประกวดก็อะไรก็ได้ที่1นะครับก็ถ่ายรูปมานะครับนักเรียนก็ยิ้มนะครับหรือ ถ่ายให้ชัดเจนนะครับแล้วก็พิมพ์ชื่อมาด้วยนะครับชื่อของนักเรียน อย่าให้บังนะครับผลงานหรือว่าตัวเรานะครับก็พิมพ์ชื่อให้ชัดเจนครับชื่อนามสกุลแล้วก็ชั้นนะครับ เลขที่ ถ่ายตัวนักเรียน1ชิ้นนะครับก็ถ่าย เสร็จแล้วก็ถ่ายนะครับรูปผลงานแล้วก็ พิมพ์ ชื่อมาเช่นกันนะครับ จากนั้น นักเรียนก็ไปส่งงานนะครับก็เข้าไปที่ LINE นะครับ หน้า LINE ก็จะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับก็จะมีโลโก้นะครับของป 2.1 นะครับ ก็เข้าที่สีม่วงนะครับ ของป 2.2 ก็เข้าที่สีแดงนะครับก็จะมี ไอคอนอย่างนี้ อยู่ใน LINE นะครับนักเรียนก็เข้าไป ตามห้องของตัวเองนะครับ เสร็จเรียบร้อย นักเรียนก็จะเข้ามาแบบนี้นะครับก็จะมาเจอ นะครับ ข้อความต่างๆแล้วก็ครูก็จะสร้างนะครับ โฟลเดอร์ก็คือเป็นที่สำหรับเก็บนะครับภาพของนักเรียนนะครับที่เราทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนักเรียนก็ส่งไปในไลน์ ในโฟลเดอร์อันนี้นะครับ ปึ้งมันจะมีเครื่องหมายบวกนะครับนักเรียนก็กดเพิ่มรูปเข้ามา ต้องพิมพ์ชื่ออะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วก็ เซฟไว้ในแกลเลอรี่นะครับเสร็จเรียบร้อยนักเรียนก็ส่งมาในโฟลเดอร์แบบนี้นะครับ ก็มีทั้งรูปตัวเราถือผลงานแล้วก็ชิ้นงานของนักเรียนนะครับถ่ายให้ชัดเจนนะครับให้คมชัด นะครับไม่มืดไม่เบลอ คมเลยนะครับ ครูก็จะตั้งชื่อว่าการปั้นดินน้ำมันบนขวดนะครับซึ่งครูก็จะ ส่งให้หลังจากส่งนะครับลิงก์การสอนนะครับ ก็ส่งงาน แบบนี้นะครับนักเรียน นะครับ ถ้านักเรียนก็พร้อมกันแล้วนะครับ เดี๋ยวให้นักเรียนนะครับลงมือปั้นดินน้ำมันนะครับบนขวด นะด้วยการจินตนาการนะครับเอาให้เต็มที่กันเลยนะครับนักเรียน นะครับครูก็จะรอชมผลงานของนักเรียนนะครับก็ ใครที่ทำสวยนะครับก็เตรียมรับคะแนนเต็มๆกันไปเลยนะครับ สำหรับในชั่วโมงนี้นะครับครูก็จะให้นักเรียนนะครับสร้างงานนะครับอย่าง นะครับเต็มที่อิสระนะครับก็มีผู้ปกครอง อาจจะช่วยบ้างเล็กน้อยนะครับแต่อยากให้นักเรียนนั้นทำเองนะครับเพื่อจะได้ทักษะและฝีมือ ติดตัวกันไปนะครับใช้ในอนาคตนะครับ สำหรับวันนี้ครูก็ขอตัวนะครับให้นักเรียนทำงานก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่กับ วิชาศิลปะทัศนศิลป์ในชั้นประถมศึกษาปีที่2นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ชั่วโมงหน้าครับบ๊ายบาย